ตอนนี้อยู่ระหว่างทางไปไดบุสึนะครับ ปัญหาคือว่าเมื่อกี้นั่งรถไฟมากันเต็มลำแล้วก็หายไปไหนก็ไม่รู้ <laughs> มีแต่เพียงป้ายเล็กๆบอกว่าอีกเก้าร้อยเมตรหลังจากที่เดินมาแล้วประมาณเป็นกิโล อันนี้เป็นบ้าน อ๋อเป็นร้านกาแฟ แสดงว่าถ้าเสาร์อาทิตย์ต้องมีคนเดิน สวยมากครับบ้าน ตอนแรกคิดว่าเดินแล้วมันเหนื่อยอะแต่ก็ไม่เลวร้ายนะพี่เนาะ ได้ได้ชมบ้าน
เหี่ยวหรืออะไร
แต่เมื่อกี้เห็นมันเหี่ยวนะพี่ ตรงไหนพี่
เนี่ยเสาไฟฟ้าเนี่ย
โอ้น่าจะใช่เหี่ยวเดี๋ยว
น้ำตา
เหี่ยวจริงด้วยพี่เหี่ยว หลังนี้ก็สวยดี เหี่ยว
อากาศดีอ่ะ
แดดแรงแต่ว่าอากาศเย็น ผมว่าเสาร์อาทิตย์น่าจะเป็นถนนคนเดินนะพี่ เนี่ยสังเกตมีป้าย แล้วบ้านเขาออกแบบแบบมันเหมือนกับรับแขกอะ
อืมไม่กิ่งไม้
เนี่ยมีมีป้ายด้วย อย่างเงี้ยบ้านเราหายแน่นอน <laughs> อันนี้บ้านนี้เขารับแขกเลย เป็นคาเฟ่อ่า อันนี้เป็นคาเฟ่ มาถึงแล้ว ของที่ชอบที่สุดที่ญี่ปุ่น แต่วันนี้พยายามไม่กินเพราะว่ากินแล้วมันชอบเข้าห้องน้ำ แต่ญี่ปุ่นที่นี่เขาดีอย่าง ญี่ปุ่นห้องน้ำเขาเยอะมาก อันนี้คือป้ายอะไร มันคือมี สิบเปอร์เซ็นต์ off ด้วยเปิดเที่ยง เจอเพื่อนแล้ว ขอดูความคืบหน้าหน่อย
นี่หนึ่งจุดเจ็ดกิโลนะเราเดินมาหนึ่งจุดเจ็ดกิโลแล้วนะ
อีกสองร้อยห้าสิบเมตรไดบุสึ
สองกิโลพอดี
โอ้โหสองกิโลเรามุ่งหน้าต่อไป สู้เขาไทยเอ็มแดงทาเคชิ พี่แค่หินก็เปลืองแล้วพี่ ดูคุณภาพชีวิตเขาเขาดีมาก
เสียงกลองเสียงอะไร อืมอืม
เสียงน้ำป่า
อุ้ย
คิดว่าน่าจะเป็นโค้งหน้า น่าจะเห็นลางๆ
ตอนนั้นเราไว้ให้ถึง
อันนี้ดูคนเขารักต้นไม้เขาก็พยายาม
โอ้โห สุดยอด
บ้านเราตัดทิ้งไปแล้ว
มันไม่น่าได้
<laughs> อันนี้แบบอมเขาไม่ยอมตัดนี่อมเข้าไปเลย โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับตรงนี้ มีมีวัดด้วย ทัศกา temple มี temple temple อะไรนี่น่า
อ๋อ โอเค
วัดเยอะมาก
อ๋อวัดนั่นคือไดบุส
เออ
แต่ว่าที่มีชื่อเสียง
โอ้โตที่ดิน
ไปทางนี้ ไปทางนี้ก็ไปทางนี้ครับ อันนี้มีร้านอะไรด้วย
ถึงแล้วเนี่ย
โอ้ถึงแล้ว สงสัยขากลับต้องเดินกลับ
อุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
แล้วกลับไม่เดินกลับแล้ว
ที่เห็นรถเมล์
มีรถเมล์ไหมเอ่ยอ่ะ
ไม่ไป
ถึงแล้ว ถึงสักที
มาด้วยนะ
ซึ่งเราจะเดินอ้อมมาไกลพอสมควรนะ
แต่ป้าเข้ามา ที่มีรูปโอบามาด้วยที่วัดนี้
อันนี้ นี่ไงมีของศักดิ์สิทธิ์ นึกถึงตอนอดีตที่เด็กๆขายถั่วนะพี่นะ
ใช่พี่ชอบหยอกมากเลย
รูปประคำหนึ่งพันเยน โอ้นี่มาได้ยังไงเนี่ย
ซามูไรเฮาส์ซามูไร
Samurai House อาวุธของซามูไรฮะ
ดาวกระจาย
มีแบบนินจาด้วย
ไอซี
อ๋อ เป็นร้านสำหรับ นินจาโดยเฉพาะ
ฮาโตริ ฮาโตริ
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าไปเดี๋ยวนะรอ ต้องรออะไรไปเนี่ย นี่ไงเขามีรถบัสอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าไม่ใช่
น่าจะนั่งกลับได้ อาจจะเป็นทัวร์ ครับ เอาปะ
นี่มีขนมถั่วแดงด้วย ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ ไดบุสึ นี่อยู่ตรงหน้าวัดเลย
โอ้ยคุณดูมัน
ยังไม่รู้จะถ่ายรูปยังไงเลยเนี่ย คนเยอะมาก ตอนนี้แดดมันจัดโอ้โห
โอ้หมาเต็มเลยเว้ย
หมาเต็มเลย นี่
ชมรมคนรักหมา
golden golden ครับ เดนมี golden แล้วแต่เสียดายไม่มี platinum
อ๋อ
golden เพียบ
โอ้สีสวย
เออตัวเนี้ยนะ มีเยอรมันเชฟเฟิร์ดนี่ตัวตัวเล็ก ตัวเล็ก
ワン、
สวัสดีครับสวัสดีครับ
待て。動くな。
เอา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 
偉そうや。
สวยจังเลย สวยจังเลยสวัสดีครับเหมือนตูบ
はい、座れ。はい、座れ。
ตูบ
座れ。フレディ。
おや。
เดี๋ยวเดี๋ยวมาจับเดี๋ยวเดี๋ยว
うん、わからんね。はい、座れ。
わからへんね。
はい、座れ。
เออน่ารักจังเลยน่ารักเลย
座れ。待て。デナリも座れ。
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
座るよ、座る。
待て、待て、待て。
ตัวเนี้ย
無理や。 <laughs> フレディ、座れ。
ตัวเลย
フレディ、デナリ、座れ。おい、デナリ。どうした？待て。嫌がって、嫌がってるやん。怒ってる。待て。
นิ่งแล้วสุโกย
ナリ、座れ。おいで、待て、待て。アベンタ。アベちゃん。
บ๊ายบาย อันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะ สวยมาก แต่ว่าเดี๋ยวต้อง ไปซื้อตั๋วค่าเข้าก่อน นะตรงนี้เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วเลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับ บัตรคนละสองร้อยเยนนะครับ นี่ซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปชมองค์พระ ตรงนี้จะมีที่สำหรับล้างมือ ล้างหน้า ยังไม่รู้ว่า ปกติ ที่เขาจะไว้ล้างแบบ ไม่ได้ดื่มใช่ไหมพี่
ไม่เลย
เหมือนกับอิสลามหรือเปล่าไม่รู้นะที่แบบว่าต้องต้องล้างมือล้างชำระร่างกายก่อนเข้าวัด
มันไม่ไม่ไม่ล้างแต่แต่แค่นั้นเองอะ
อืม
เย็นเยียบ มาพี่ถือให้
หลังจากที่บ่อล้างมือแล้วนะครับ เราก็ มา อยู่ตรงหน้า องค์พระ ที่จริง ควรจะมาแต่เช้า เพราะที่ญี่ปุ่นนี่ที่ไหนที่ดังๆนี่มักจะ คนจะมาเยอะเกิน แต่เราไม่สนใจนะครับ ค่าเครื่องบินฟรีที่พักฟรีเสียค่ารถไฟมาห้าร้อยสี่สิบเยน โอ้ ดูอลังการมาก สร้างสร้างได้สง่านะพี่แบบมันเป็นเหมือนสัญลักษณ์เลยเคยเห็นแต่ในรูปโปสการ์ด
ใช่ที่นี่แหละ
ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้มากเพราะคนเยอะจริงๆรู้สึกจะเป็นทัวร์ไทย มาถึงแล้วนะครับ อยากให้ชมความงามขององค์พระ ไม่รู้นะครับไปดูพระมาหลายองค์แล้ว ผมรู้สึกว่าพระที่นี่ท่านได้ถูกสร้างมาให้มีพุทธลักษณะที่ค่อนข้างสง่างามมากดูน่าเกรงขามนะฮะแล้วก็ ดูแล้วท่านมีความสุข นะครับ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ หายเหนื่อยครับ ประมาณเดินมาประมาณเกือบสองกิโล อันนี้เป็นสายอะไรก็ไม่รู้นะครับเห็น เขาเหมือนเหมือนคล้ายๆกับสายสิญจน์ ลากไปบริเวณห้องน้ำ ครับตรงฝั่งห้องน้ำผู้หญิงก็มี ถ้าเกิดแบบไทยๆเราก็สันนิษฐานก่อนนะฮะว่าสายสิญจน์แน่นอนชัวร์ ทำไมวัดนี้ อาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะ ที่น่าสนใจตัวนี้ครับโอ้ยตัวเบลอเลยแมลงมุม ทางด้านหลังเนี่ยก็จะมีคล้ายๆเป็นกุฏิวัด กุฏิของพระสงฆ์หรือเป็นศาล สักอย่างฮะ เสียดายไม่ได้เอากล้องอินฟราเรดมามันก็คงจะได้ภาพที่ดูแปลกตาไป ท่าทางจะอายุเก่าแก่มาก บอกมีใครบ้างอ่านภาษาญี่ปุ่นออกช่วยหน่อยนะครับ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้สงสัยว่าห้ามเข้าไงเลย โอเคครับ ก็ ถือว่า ได้ชมบริเวณวัดพอสมควรนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเจ้านายรอนาน ทางฝั่งนู้นก็จะมีร้านขายของนิดหน่อย เป็นวัดที่มีชื่อเสียงมาก แต่ว่ารู้สึกว่าเขาจัดระเบียบสังคมดีมากเลยนะครับ เป็นบ้านเราก็ คงจะแย่ คนมาเยอะขนาดนี้ต้องมีอะไรเสื่อมแตกหักสลาย ก็ชื่นชมนะครับ คนญี่ปุ่นสมแล้วนะฮะ ที่ความเป็นญี่ปุ่นที่จัดการทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างเรียบร้อยเลย คงได้มีโอกาสมาถ่ายรูปสวยวันหน้านะครับ อันนี้ ตอนนี้เรากำลังเข้าไปข้างใน อันนี้เป็นสำริดนะครับ เป็นโลหะแล้วก็หล่อ มีรอยต่อ นี่ครับ นี่ ขึ้นบนรถแล้วนะครับ ขามาเดินเสมอเดี๋ยวสองกิโล
สองกิโล
เดี๋ยวต้องไปจ่ายตังค์ตรงตรงนู้น ถ้าจำไม่ผิดเขาจะมีไอ้เครื่องอ๋อมีแลกเหรียญด้วย